โอ้ผมได้เปลี่ยนชุด <laughs> ผมเป็นยังเนาะ
เอาละครับจังหวะนี้ครับสองลงครับสองลงตอนนี้ต้นกล้าครับ
โอเคครับ สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ขยับครับขยับครับมาดู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
โยกัแล้วครับ
บ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่
มิดฟิ
G-Folk Sport on Tour นะฮะ
ล มาดู
ตอนนี้เราพักเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยผมเติมพลังเรียบร้อยรู้สึกว่า
มาก่อน มาโปมาช่องว่างมาใจสั่งมาโอ้โหเกือบไปครับโฟโต้
ท้องอิ่มแล้ว ตะกี้ตะคิวจะกิน <laughs> เดี๋ยว บ่ายโมงครึ่งผมจะลงเล่นด้วยโค้ชลงด้วยไหม
ครับ
โต้ ฝ่ายต้นกล้าตอนนี้
ก็ดูก่อนครับ
ไม่ได้ต้องลงด้วยกันเพราะว่าโค้ชบอมจะเป็นกรรมการแล้วนะ
0-1 ครับ ตอนนี้ เริ่มอุ่นใจไปด้วยกันครับเริ่มอุ่นใจไปด้วยกันครับยกขึ้นม
ตัดสินให้ครับ ครับ
รายการฟุตบอลลีก
า ยานิสา
เยาวชนระดับรากหญ้าจังหวัดพะเยาครับสนามที่ 2 เรามาพบกันที่สนามหนองเลงทราย
โอ้ว่ากันว่าครับนาทีต่อนาทีนาทีต่อนาที
วันนี้หนองเลงทรายต้องขอขอบคุณโค้ชบอมและก็โค้ชเก่งที่มาเยือนนะครับ
หัวใจเลยครับ จบทั้งจบคู่เลยครับวันนี้ สามแต้มยังของวันครับอยู่ที่ SGM ครับสามแต้ม
แล้วก็ ผลการแข่งขันใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้
ดูครับลุยมาหมีภ
ยังบันทึกได้ทุกคู่อูยู่นะฮะถึงแม้ว่าคู่แรกอาจจะเริ่มต้นช้าหน่อย
วิ่งไปครับ ไม่ได้ครับ สองลง
ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับโค้ช
ฉีกทุบเข้ามาเลยครับตอนนี้
สำหรับการ เตรียมสถานที่ของหนองเลงทรายครับผม
ครับผมก็ ก่อนอื่นต้องประทับใจนะครับผมในสนามที่2เราถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วกันครับ เราไม่มีคำว่า ต้องมาผิดหวังหรือว่าต้องมาเสียใจว่ามันมีปัญหาอยู่แล้ว แต่เราพยายามนะครับร่วมกันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม
นี้ดูครับความสดใส หมีภูสองลงให้
ตั้งแต่ต้องชื่นชมนะครับ
เดินเจอแฟง หลายเรื่องได้ให้นะครับมาจานิสามยังหายครับโอ้ดูเก่งการยังไง
ทางโค้ช เก่งแล้วก็ครูชัยนะครับที่เตรียมเด็กๆการฝึกซ้อมนะครับในด้านของการฝึกซ้อม
เฮดี้
ในด้านของการเป็นเจ้าภาพนะครับผมสนามก็โอเคนะครับ
ดู เวลานาที
แล้วก็ ในด้านของ
โดผู้รักษาประตูครับ
เศรษฐกิจนะครับเห็นพ่อค้าแม่ค้ามาแล้วก็เราพยายามทำตามวัตถุประสงค์ที่ทาง
เกมนี้วัดใจแล้วครับ แลกเป็นแลกนาทีต่อนาทีครับสแต
กลุ่มของเรานะครับโค้ชระดับรากหญ้าตรงนี้นะครับ
มยังฉีกครับหนี
ร่วมกัน
สแตมยังหนีไม่ไปครับช่องว่างครับสแตมหาจังหวะมีบอลแล้ววันนี้ไม่ไปครับโอ้จังหวะนี้ต้องลุ้นต้องดู
หาแนวทางร่วมกันแล้วก็ถือว่าเริ่มต้น ได้ดีมากนะครับผมแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าอนาคตนะครับ
มง
ในด้านของการ
จังหวะหาจากหาทางอยู่นะครับดูมง
สร้างฟุตบอลเด็กนะครับ สร้างเศรษฐกิจให้ระดับชุมชน แล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่ใจดีมากมายที่จะเข้ามาร่วมกันพัฒนาเยาวชนไทยนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับ
ดูมงยังหนีอยู่หรือไม่ ดูมงวันนี้ส่งเสื้อหมายเลข 6นะครับ ลุยมา
โอ้เก่งครับสักหน่อยครับผมแต่วันนี้พัฒนาเห็นได้ชัดเลยว่า
เอาละครับ SGM สีม่วงขาวและ SGM อย่างแน่ใจครับ
เด็ก
ดูครับโป๊
SGM พัฒนาในเรื่องของ
ใส่บอลอีกทีครับสองลงครับหมีภู
เบสิกการต่อบอล โอ้เล่นยากขึ้นเลยครับน้องอิงไซนี่หืดขึ้นคอเลยเมื่อกี้เชิญครับโค้ชเก่งครับผม
แทงทะลุมายังไม่ให้ครับชาน็อกยังตัดไม่ได้
ก็ เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางสองลม Academy สองลม Soccer School นะครับ ที่ ได้จัด Youth League นี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาของเด็กๆแล้วก็วัตถุประสงค์ก็
พลาดได้ผิดหวังได้แต่ไม่ทิ้งศรัทธานะครับ ฟุตบอลคือศักดิ์ศรีเวทีคือทุ่งหญ้า สองเท้ามีค่าแต่ว่าฟุตบอลครับน้องๆเยาวชนครับ
เพื่อให้เศรษฐกิจชุมชน นะครับ เพื่อให้เด็กๆมีกิจกรรมนะครับ
ดู
ทั้งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาอื่นๆนะครับ
มิดฟิลครับ ถ้าวันไหนไม่ไปได้ใจนี่ร้องไห้ครับวันนี้ครับ
ทาง เวลาฝึกซ้อมตอนเย็นก็จะมีผู้ปกครองมามีส่วนร่วมด้วยนะครับ
ดูสโลแกนของมิดฟิลครับมาดูหมีภู
แล้วก็ได้รับการตอบรับ
ทะลุสู่วงได้ไปแล้วครับนาทีต่อนาทีมาหาจังหวะหาจังหวะครับยังให้ครับ
อย่างดีนะครับ ในการ จัดการแข่งขัน
ป๊บมาดูมงหนีดูมงยังหนียังไม่ผ่านต้นกล้าครับ
ที่ผ่านมาทั้ง2 สนามนะครับ ก็ทาง SGM Academy นะครับ ก็จะ ขอยืนยันและขอสัญญานะครับว่าจะ
ต้นกล้านี่ไม่ไว้ใจครับ
พัฒนาร่วมกันนะครับ ไปข้างหน้านะครับ อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกของหนองเล็งไซ FC ด้วยหลังจากที่2 อาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์ก่อนเราได้ไปเยือนที่สองลมนะฮะ เราเป็นสนามที่2นะก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เป็นเจ้าภาพแบบนี้ในนามของหนองเล็งไซ FC ด้วย ถือว่าโชคดีครับได้เต็นท์ของ พ่อแม่พี่น้องของหนองเล็งทรายบ้านตั้งหนองแล้วก็บ้านริมใจครับ เมื่อวานนี้มีพิธี สืบชะตาหนองเล็งทราย เราก็เลยได้โอกาสอานิสงส์ของเจ้าพ่อหนองได้เต็นท์มาใช้ในงานด้วยนะต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของ เทศบาลตำบลแม่ใจก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจที่อนุเคราะห์ให้เราใช้สนามแห่งนี้ในการแข่งขันและการซ้อมด้วยครับ สำหรับ หนองเล็งทรายก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกทีมหนึ่งนะฮะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจกับSCM Academy สันต้นม่วง พี่น้อง2ทีมนะฮะลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ต้นแบบจาก อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาสองลม เป็นมาตรฐานที่เราจะต้องพัฒนาให้เท่าเทียมด้วยนะ ต่อไปมาติดตามดูกันไปเรื่อยๆครับ ระหว่างหนองเล็งทรายกับสันต้นม่วง2ทีมพี่น้องจากอำเภอแม่ใจ จะพัฒนาให้เป็นคู่ขี้สูสีกับสองลมได้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้เราจะมีการแข่งขันอะไรเกมอะไรอีกบ้างครับ
ก็นอกจากรุ่น 10 ปีแล้วก็ 12 ปีนะครับ มันก็ถือว่าเป็นแนวทางของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว ซึ่งสองลม Soccer School นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแนวทางแล้วกันให้กับทั้งหนองเล็งทรายแล้วก็ STM นะครับ การขึ้นทะเบียน Academy หรือว่าการรับรองมาตรฐานที่ครบทุกด้านนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของสนามเรื่องของหลักสูตรการฝึกซ้อมตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยๆพัฒนาไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยครับ ผู้ปกครองนะครับเดี๋ยวเราก็ส่งเสริมการออกกำลังกายครับมีผู้ปกครองชายผู้ปกครองหญิงนะครับ แล้วก็ยุวชนนะครับ8 ขวบ 7 ขวบนี่คือครอบคลุมนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้ก็ถือว่าการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนรากหญ้าครั้งนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในอนาคตน่าจะเห็นทีมเก่งๆมากมายเข้ามารวมกันตรงนี้นะครับผมก็ชื่นชมทุกท่านแล้วก็ประทับใจมากๆครับผม
โอเคครับผมก็คงจะต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องของการ เป็นโค้ชบ้างแล้วนะ อย่างผมนี่ต้องไปอบรมอะไรเพิ่มไหมครับ
เรามีคอร์สมากมายครับคอร์สผู้ฝึกสอนครับโค้ชเก่งก็เคยอบรมมานะครับผมก็เคยอบรมนะครับ ก็ว่าเป็นแนวทางสิ่งสำคัญเลยก็น่าจะเป็นหัวใจแล้วกันครับ ใช้หัวใจ <laughs> ใช้หัวใจนำนะครับ ถ้าเรารักฟุตบอลเราอยู่กับฟุตบอลนะครับ แล้วก็อยู่กับเด็กๆนะครับ มีแรงผลักดันมากมายนะครับ ส่วนในเรื่องของการอบรมนั้นเป็น เขาเรียกความรู้แล้วกันครับ ความรู้ศาสตร์ของฟุตบอลก็มีรายละเอียดมากมาย ก็ต้องหาเวลาแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือหัวใจก่อนครับผมครับ
เดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันต่อนะ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มการแข่งขันแล้ว
ครับ
ฝากวันที่ 14 สนามที่ 3 ครับ ขอเชิญเจ้าของเจ้าภาพเตรียมตัวยังไงก็
ขออนุญาตเป็นภาษาเมืองแล้วกันนะครับ
บอกได้เลยครับผมครับ
วันที่ 14 สนามสันต้นม่วงนะครับ ก็ขอไปชมไปเชียร์กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมสนามที่ 3 บ้านสันต้นม่วง
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณนะโค้ชทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ